แบบฝึกหัดที่ 3 นะครับ เขาบอกว่าเราจะเลือกเด็ก 3 คน จากเด็กกลุ่มหนึ่งที่มี 10 คนได้กี่วิธี เพื่อนำมาทำความสะอาดห้องเรียน ถ้าทำแล้วอันนี้ใช้เรื่องอะไรครับกฎการจัดหมู่นะครับ ก็คือเลือกเด็กออกมาโดยไม่สนใจอันดับใครจะมาก่อนมาหลังนะครับ วิธีทำคือ 10 เลือก 3 นะครับ หรือเราจะเขียนเป็น 10 C 3 ก็ได้ โอเค วิธีคำนวณคือ 10 แฟกส่วนด้วย 3 แฟกและ 7 10 ลบ 3 แฟกนะครับ 10 ลบ 3 factorial วิธีทำก็จะได้เป็น 10 คูณ 9 คูณ 8 คูณ 7 factorial นะครับ หยุดที่นี่แล้วหารด้วย 3 แฟกเปลี่ยนเป็น 3 คูณ 2 คูณ 1 ที่เหลือ 7 แฟกเก็บไว้ เพราะจะได้ตัดกันได้ 3 ตัด 9 ได้ 3 2 ตัด 8 ได้ 4 เพราะนั้นคำตอบคือ 120 วิธีนะครับ ในการเลือกเด็กมาทำความสะอาดห้องเรียนครับ ข้อ 2 ข้อ 2 นะครับ บริษัทแห่งหนึ่งต้องการรับสมัครพนักงานพิมพ์ดีดซึ่งเป็นผู้หญิง 3 คน และพนักงานส่งของซึ่งเป็นชาย 3 คน ถ้ามีหญิงมาสมัคร 5 คนและชาย 4 คน บริษัทจะเลือกพนักงานได้กี่วิธีนะครับ วิธีทำก็คือเราจะแบ่งกรณีเป็นหญิงและชาย เริ่มนะครับ ในหญิงกับชาย ในหญิงมีทางเลือกเท่าไหร่ครับ มีคนทั้งหมดมาสมัคร 5 คน เราเลือกคนออกมา 3 คนเพื่อรับเข้าทำงาน ถูกไหมครับ คูณกับเนื่องจากการทำงานยังไม่เสร็จยังมีชายอยู่ ชายต้องมีคนมาสมัคร 4 คน เลือก 3 คน เป็นพนักงานส่งของนะครับวิธีทำเริ่มทำเลย วิธีหญิงก็จะกลายเป็นสูตรว่า 5 factorial หารด้วย 3 factorial และ 5 ลบ 3 factorial คูณกับ 4 factorial ส่วนด้วย 3 factorial และ 4 ลบ 3 factorial นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 5 คูณ 4 คูณ 3 factorial เก็บไว้ เพราะว่าจะได้ตัดกันกับ 3 factorial ข้างล่างนะครับ 5 ลบ 3 เหลือ 2 factorial 3 fact ตัด3 factorial 4 factorial เปลี่ยนเป็น4คูณ3หาร3 factorial นะครับ4ลบ3เหลือ1 factorial ไม่มีค่าคือ1ตัดเลย3 factorial ตัดกัน เพราะฉะนั้นคำตอบได้เป็น20อ๋ออย่าลืมครับ2อยู่ข้างล่างตัดทิ้งด้วย2 1 2 2 2 4 5คูณ2ได้10และ คูณ4ได้คำตอบทั้งหมดคือ40วิธีนะครับ <coughs> ข้อสุดท้าย มีหนังสือภาษาอังกฤษ10เล่ม ภาษาไทย8เล่มอยากยืม หนังสืออังกฤษ3เล่มไทย2เล่มทำยังไงครับ ก็เริ่มต้นเลยด้วยภาษาอังกฤษมี10เล่ม แต่เราต้องการ3ให้ใช้วิธีการจัดหมู่หรือวิธีว่าเลือกนะครับอันนี้ก็คือหนังสืออังกฤษ อีกหนังสือหนึ่งคือหนังสือไทย หนังสือไทยมีอะไรครับ มี8เล่มเลือกใช้2เล่ม เพราะฉะนั้นคูณกันนะครับ10 factorial ส่วน3 factorial และ10ลบ3ในใจก็ได้ 7 factorial คูณกับ8 factorial ส่วนด้วย2 factorial ลบ8 8ลบ2เหลือ6 factorial นะครับ ตัดกันเลยเป็น10คูณไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมทำต่อด้านล่างเนาะ กลายเป็น10คูณ9คูณ8คูณ7 factorial หารข้างล่าง3 factorial กระจายออกเป็น3คูณ2คูณ1นะครับ ส่วน7 factorial เก็บไว้เก็บทำไมครับ เพราะจะได้ตัดกันกับข้างบนนะครับ8 factorial กระจายออกเป็นตัวที่สูงสุดข้างล่างคือ6ก็เป็น8คูณ7คูณ6 factorial ครับ ข้างล่าง2 factorial คูณ6 factorial ตัดกันนะครับ6 factorial เพราะฉะนั้นที่เหลือตัดกันได้ตัดอีก2ตัด8เหลือ4 3ตัด9เหลือ3 2ตัด8เหลือ4ก้อนข้างหน้าก่อนนะครับได้120ก้อนข้างหลังได้28คูณกันออกมานะครับได้เป็น คูณเลขก็ได้เนาะค่อยๆคูณ28คูณ12 56 28เป็น3 3 6 0ครับ นั่นคือจำนวนวิธีทั้งหมดในการเลือกหนังสือยืมนะครับ